เอ้านี่นะครับ <laughs> 2 วันก่อน รถไถนะครับ <laughs> วันนี้มอไซค์ครับ <laughs> มอไซค์น็อก ดันมาส่งครับ ถ้าไม่มาส่งน้ำแข็งจะเปื่อยก่อนครับ <laughs> อากาศบ่ติดแล้วอะ เอานี่นะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ รถโปรดนะครับ โอ้ย ปวดแข้งปวดขา รถไม่ติดครับ
บ่ติดอ่ะ
บอ โอ้
แต่ยังไม่ได้
เอาบริการฟรีนะครับ <laughs> ไม่คิดตังค์
เอาไปซื้อน้ำแข็งมาแล้ว
<laughs> น้ำแข็งเปื่อยครับ ก็เลยดันมาก่อน
ช่วยกดไลค์หน่อยดิ
<laughs> มือเดี๋ยวว่า ซ่องมือก่อน หอยแอนรถไทย น้ำมันเบิดนั่นนะโอ้รถไทยน้ำมันเบิด
ก็หาแต่เขาบอก
เออ มันนี่เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานก่อนหอยแอน ไม่รู้ว่า เมื่อวานลุง <laughs> เมื่อวานลุงห้ำมันเดินโอ้ยเคยเห็นน็อตแล้วเห็นรถพวกนี้เอารถให้วะอยู่นะวะคุยกับขี่มาเบิ่งเอ้าลุงห้ำคุยนึกว่าเฮ้ยวะ รถเจ้าตี ไอ้ เอ้ยน็อตเจ้าตีเนาะคุยก็เก็บน็อตมาให้คุยไปซื้อมาหมาเขาดี มันนี่คุยเก็บน็อตมาให้ เอ้ามาเอาน็อตเจ้าแม่วะ เอ๊ะ แกก็หยิบมาหมาค่อยไปหอมเอา คุยกับว่าไม่ดีคุยกับอะไรกลับมาบ่เลี้ยวแล้วเอ้าเห็นแกจับมาเอ้าลุงห้ำมาหมาคุยเอามาแม่วะ <laughs> คุยกับมารู้ว่าแกยิบลำไดมันนี่คุยมาเปิดมาโทรศัพท์อ้าวแม่งเอ้ยยิบหอมน็อตนะเป็นตาอยากหัว เมียปะแก ฮะ เห็นยัง นี่ครับ ปลาเก๋ขนมเส้นนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ขายนะครับ <laughs> เดี๋ยวกันครับ โดนเรียกตัวอีกแล้วครับ ปลาเก๋ขนมเส้นเรียกตัวนะครับ <laughs> ไป เฮ้ยตัวใหญ่ใช่ปะ โอ้ยาว ไป ไม่ยัง เฮาดิเหมาหันก็ <laughs> ไปโอ้สงสัยอยากออกกล้องเนี่ย <laughs> มาอยากออกกล้อง <laughs> ไม่ยัง
ก็อันแก้วไปสปอตไลท์มาเนี่ย อาทิตย์เช้า
เอาโอ้ยอย่ามาเงียบกันดิโอ้ย
แก ไข่เจียว
เสี่ยว
ไข่เจียว
มันไล่ลังนี่ เอาอันนี้ติดแล้วเว้ยเนี่ย เขาได้ก่อนสแนปเก้
อะไร
PNI นะ
1,700
นี่นะครับติดแล้วนะครับ PNI
ฮะ
ไม่ใหญ่เท่าจานดาวเทียมนะ
เออเจียมดีเลย
เจียมเนื้อเอาเท่าฝาหม้อครับ PSI KDA ให้มาติดไอ้มันเนี่ย
ไอ้ เนี่ยก็ดับ ดุน
อ๋อดับรุ่นไม่ปีนะ อ๋อนี่นะครับดับรุ่นมาติดนะครับไม่ใช่วีระอิเล็กทรอนิกส์นะ ดับรุ่น <laughs> ดับรุ่นมาติด ไม่ใช่อันใดแสดง
ไป น้ำคือ
เอาติดแสดงไอ้รถมันเนี่ย เอี่ยวรถมันไว้เศร้าเออ
อันนี้ เลือดอะไร
มันมีแห้งตีละ
นี่
แห้งใหญ่ปะ
เดี๋ยว
นี่ครับจะติดสปอตไลท์ครับ เอาไว้ให้แมงนูนมาลงนะครับ <laughs> ติดสปอตไลท์เอาไว้ใต้แมงนูนนะครับ
เนี่ยเรามาติดเบิ้ง
ซื้อกล่องแฮมกล่อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
ยี่ห้อยังกับบรูนะ
700 กว่าบาทที่ละเนี่ย
อย่าบอกไอ้จีนนี่ก็
จัก
อ้าวผมเห็นนะที่ ของไห่นะที่ นี่รถนะแห้งกับบุญงบ
ที่ตรงไหนดีไม่ว่าดีนะ
ติดซองเอาไปข้างนอกเลยเนาะ
เออกายะทรง
solar light manual นะครับ solar light manual
แล้วอัน ไม่ยังก็ ที่ว่าเขาติดแล้วเขาเอินหายัง ดื่มนิดแล้ว
อ๋อเลขนะ
บ่แม่น เขาเอิน
อ้าว เดี๋ยวข้ามไปเลยนะ มันมีก็
จัก
โอ้ยพี่อ้าวผมแม่น น็อตกับรีโมท อ้าวมันเป็นค่ายึดได้สิเลยวะสิ มันก็มีสำนี้
มันส่งออกไป
อ๋อ อันนี้หุกไว้เจาะนี่ เจาะใส่นี้
จากกับมัน
เนาะ มีใบบล็อกอยู่ <laughs> บล็อกว่าแสดงวะ เอ้ามีค่านี่ เนี่ย ค่าแสดงอยู่ไหนวะ
ข้าวอยู่ไหนนะ
ห้ามมึงดู โอ้ยอันนี้แห้งมันซื้อตี
ข้าวนะ
เหม็น โอ้ เหม็นเลย
ขาติดใหญ่ก็คือติด
ติดได้ เดี๋ยวข้ามเฮียไปได้
แห้ง
ได้ข้ามนะ อ้าว นี่ค่านี้ นี่
ไม่เอา
โอ้เนี่ยหามเอ้ย โอ้
มันครบแล้วเนาะเว้ย
ย โอ้ย หาอยู่ตั้งหึงหาเด็กดัก <laughs> เนี่ย โอ้ยหาค่าอยู่ตั้งหึงวู้
เป็นสปอตไลท์
เฮ้ยอะไร
แน่ ติดกับไหนปะเนี่ย
แนวหัวว่าเนาะ
เอา
นี่ก็แค่ไฟหน่อย
เออได้ เออ
แล้วเราน้ำมันก็รู้ละ
เอามันก็ฮึกอยู่แล้วเนาะ เอาบ่ฮึกเลยเฮ็ดซะได้นะ
เป็นยังไง
เขาก็ให้ฮึกเว้ยก็ฮึกได้อยู่เว้ย
จักแล้วมั้ง
เพราะอันนี้มันก็ฮึดกันได้เนาะ
ฮะ
เอาบ่ ขนาดแห้งมันยังฮึกเลย <laughs> ขนาดแห้งมันยังฮึกเลย
ไว้กันทำกัน นอกขึ้นนานพอนะ
เอาน็อตเอาเว้ย น็อต จักนิ้วนะหาหกอ่ะโอเค
ที่ห้าที่อยู่ที่
ฮะโอ้ยบ่แม่นซีอยู่นี่ ฮะอันนี้ หานิ้ว ก็ซื้อมาเท่าไหร่
เช้านี้ก็หาอยู่
เอ้า ซื้อมาสองตัว
ก็เป็นข้อนิ้ว
แต่เบิ่งหูมันได้นะอันน้อยนะ ยึดทางกลางนะ
เออ โทรศัพท์กี่เลยนะ
ปุ๊บ ปุ๊บมันนี้อีกล้อตรงนี้นะมันนะส่องไปข้างล่างเออว่ะ ฮะโวใส่คู่กันฮะโว ก็มีสองอันด้วย เอาก็ติดเบิดแล้วเนาะเอามาแล้ว เอาไปไว้นะก็
โอ้
ว่าอยู่
เอาไว้เสาไฟบนซองใส่ประตูติ บอกไว้หน้าบ้านติ
เอาอันนั้นเนี่ย กับไผ่มันก็ส่งอยู่แล้ววะ
อ๋อเออวะ หรือว่าเอาหั่นไปหน้าลั่งซะนี้คือว่าค่อยว่า
บ่
เออคือเด้อ
มันจะล่างมันจะงาม
เพราะว่าอัน
เออ เหรอ
บ่เราเอี้ยวรถปอมหัน มาใส่นี่มานี่เนี่ย
ได้
เนี่ย
เหรอหน้าลั่งเอาประกบคู่กันเลย
ก็ควบคู่
เออก็ใส่หึงหน้าข้างล่างนี่
น็อตต้องมาหกนิ้วไว้ก่อนนะบ่ติด 5 นิ้วยาวมันกัน
อันนี้มันหา6 นิ้วกับไอเลี่ยไล่วะ
เดี๋ยวไล่เอาไม้ลองก็ได้
อืม
5 นิ้วเกิดมันนั่นเจอนะ ต้อง5 นิ้วอยู่.